สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Lungnoi ทุกท่านครับ เย็นวันนี้เป็นเย็นวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เย็นวันนี้ลุงมีข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับ นั่นก็คือต่อไปนี้แรงงานไทยไม่ได้เป็นประเทศหลักประเทศเดียวในการไปทำงานภาคเกษตรที่อิสราเอลแล้วนะครับ เพราะเรากำลังมีคู่แข่งตัวฉกาจสำคัญเลยนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ประเทศข้างๆเรานี่แหละนะครับ นั่นก็คือกัมพูชาครับ และตอนนี้กัมพูชาได้มีการทำ MOU งานเกษตรกับอิสราเอลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ จะส่งผลกระทบต่อแรงงานไทยไหม เดี๋ยวลุงมาวิเคราะห์ทั้งระยะสั้นระยะยาวให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ เรื่องกระแสข่าวการที่กัมพูชาจะไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ มันมีมา สองสาม ปีแล้วนะครับ มีความพยายามที่จะไปทำงานที่อิสราเอล แต่ปัญหาก็คือทางนายจ้างอิสราเอล ทางรัฐบาลอิสราเอลก็ยังต้องการแรงงานไทยมากกว่านะครับ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลานะครับ ทางไทยได้ชะลอการจัดส่งยาวนานไป เจ็ดแปด เดือนเลยนะครับ ซึ่งทำให้ทางอิสราเอลนะครับ มีแนวความคิดว่าต่อไปนี้ ฉันจะพึ่งพาแรงงานไทยประเทศเดียวไม่ได้แล้วนะครับ เขาก็เลยมีกระบวนการที่จะทดลองนะครับ เอาประเทศนั้นประเทศนี้เข้ามาทำงานแทนแรงงานไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานจากมาลาวี จากทางทวีปแอฟริกานะครับ หรือแรงงานที่มาจากอินเดียศรีลังกานะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจของนายจ้างนะครับ ทางอิสราเอลก็เลยวางแผนใหม่นะครับ อยากจะได้แรงงานที่คล้ายกับแรงงานไทย เขาก็เลยพุ่งเป้ามาที่กัมพูชาครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันชั่วคราวเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา แต่ก็เงียบหายไปนานเลยนะครับ ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย จนกระทั่งล่าสุดนะครับ วันนี้วันที่ สอง ธันวาคม ได้มีข่าวสารจากเว็บไซต์ของรัฐอิสราเอล มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าเขาได้ทำ MOU ในงานภาคเกษตรกับทางกัมพูชาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารนั้นด้วยกัน มาจากเว็บไซต์นี้นะครับ ก็จะเป็นข่าวเรื่องการทำ MOU นะครับ มีการทำ MOU ที่ทางประเทศอิสราเอลเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลุงขอแปลเป็นภาษาไทยก่อนนะ เพราะลุงก็ไม่แม่นภาษาอังกฤษนะครับ สักครู่ โอเค อันนี้จะเป็นข่าวจากกระทรวงต่างประเทศของอิสราเอลนะครับ เขาแจ้งว่ารัฐมนตรีคลังชาญอาลงนามข้อตกลงการจ้างงานชาวกัมพูชาหลายพันคนในภาคเกษตรในรัฐอิสราเอลนะครับ จะเห็นภาพจับมือนะครับระหว่างทางผู้แทนของอิสราเอลกับผู้แทนทาง รัฐบาลกัมพูชานะครับ ในข่าวได้แจ้งว่าวันนี้วันจันทร์ที่หนึ่งธันวาคมนะครับนายกีเดียนชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศได้ลงนามข้อตกลงทวิภาคีข้อตกลงในการปฏิบัติกับนายเฮงชูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและการฝึกอบรมอาชีวศึกษาของกัมพูชาเพื่อจ้างแรงงานกัมพูชาหลายพันคนในอิสราเอลในงานด้านเกษตรนะครับความตกลงดังกล่าวได้รับการนำโดย กองการกงสุลกระทรวงต่างประเทศนะครับในระยะแรกของการดำเนินการตามข้อตกลงนี้จะมีการสรรหาแรงงานชาวกัมพูชามากกว่า สี่พัน คนเข้ามาทำงานต่อมาจะสามารถเพิ่มจำนวนแรงงานชาวกัมพูชาในอิสราเอลและขยายการสรรหาแรงงานไทยไปยังสาขาการจ้างงานอื่นๆที่จำเป็นในอิสราเอลได้นะครับกรอบข้อตกลงทวิภาคีจะ ถือปฏิบัติลงนามในวันนี้ถือเป็นหลักฐานในการชี้นำในการปกป้องสิทธิ์คนงานต่างชาติที่จะมาทำงานที่อิสราเอลนะครับอันนี้ก็คือเป็นข่าวสารอย่างเป็นทางการนะครับจากรัฐบาลอิสราเอลว่าเขาได้ทำ MOU ในเรื่องงานเกษตรแล้วก็งานภาคอื่นๆในอนาคตต่อไปนะครับ เบื้องต้นนะครับก็จะจัดส่งแรงงานกัมพูชาไปทำงานที่อิสราเอลตลอดปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในโควต้ามากกว่า สี่พัน คนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพนี้ด้วยกันนะครับภาพนี้ลุงให้ เอ ไอ นะครับเอาข้อมูลที่อยู่เว็บไซต์ต่างประเทศเว็บไซต์ของอิสราเอลเว็บไซต์ไทยนะครับทุกอย่างมาประมวลผลร่วมกันแล้วหาข้อมูลมาวิเคราะห์หน่อยว่ามันจะส่งผลกระทบต่อแรงงานไทยทั้งระยะสั้นระยะยาวอย่างไรบ้างนะครับ MOU นี้นะครับทำเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพิ่งทำไปเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะครับ ผลกระทบระยะสั้นนะครับที่ทาง เอ ไอ ได้ประเมินไว้นะครับ ก็บอกในลักษณะว่าไม่มีผลอะไรนะครับแรงงานกัมพูชาแค่มาเติมเต็มไม่ใช่มาแย่งที่นะครับเพราะ พื้นที่ของการทำงานภาคเกษตรที่อิสราเอลนะครับรองรับการทำงานมากถึง เจ็ดหมื่น คนนะครับ โควต้าแรงงานไทยยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่ายังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน คนอยู่จากการเจรจาของปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะครับ และแรงงานกัมพูชานะครับ มีการทำ MOU เริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าคนนะครับ แต่ทาง เอ ไอ ก็สรุปมาว่า ห้าพัน คนนะครับ อันนี้น่าจะยังไม่ส่งผลกระทบอะไรนะครับ ก็เหมือนว่าต่างคนต่างส่งนะครับ เช่นของไทยก็ยังส่ง หนึ่งหมื่นสามพัน ของกัมพูชาก็อาจจะส่ง สี่ถึงห้าพัน คนนะครับ เพื่ออ่ะทดลองไปทำงานซิว่าแรงงานกัมพูชาเข้ามาทำงาน ที่ประเทศอิสราเอลแล้วจะทำงานได้มีความสามารถมีความเก่งนะครับ เหมือนแรงงานไทยไหมนะครับ มีความอดทนนะครับ เหมือนแรงงานไทยไหมนะครับ ก็จะเป็นข้อพิสูจน์ของทางอิสราเอลนะครับ เป็นช่วงทดลองของเขาอยู่นั่นเองนะครับ แต่ลุงบอกได้เลยนะครับว่าอิสราเอลครับ กรุณาแยกโซนกันด้วยนะ ถ้าปล่อยให้ไปทำงานกับนายจ้างเดียวกันน่ะ อาจจะส่งผลกระทบ ต่อการทำงานเกษตรที่อิสราเอลได้นะครับ เพราะลืมไปหรือเปล่าว่ากัมพูชากับไทยตอนนี้มีข้อขัดแย้งกันนะครับ ดังนั้นนะครับ การที่เขาพาแรงงานกัมพูชาไปทำงานนะครับ ก็ช่วยแยกโซนกันด้วยนะ ถ้าจะให้ดีก็ส่งไปโซนนายจ้างนะครับ ที่มีปัญหาทั้งหลาย ที่แรงงานไทยเวลาไปถึงแล้วชอบย้ายงานย้ายงานน่ะ พวกอีตูบทั้งหลายน่ะ ส่งแรงงานกัมพูชาไปอยู่ตรงนั้นนะครับ และทดลองดูว่าเขาทำงานที่อีตูบได้ไหม ถ้าทำได้นะครับ ก็ให้เขาอยู่ไปเลยนะครับ เพราะว่าแรงงานไทยไม่ชอบไปตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาหลายอย่างนะครับ ว่ากันอีกทีนะครับ เอาเป็นว่าถ้าไปอยู่โซนนั้นก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรกับแรงงานไทยนะครับ แต่ถ้ามาอยู่ในโซนที่แรงงานไทยทำงานเป็นส่วนใหญ่นะครับ มีการมาแย่งนะครับ การทำงานกันน่ะ อันนี้อาจจะมีปัญหาได้นะ อันนี้ไม่รู้ว่าอิสราเอลเขาจะรู้หรือเปล่านะ ก็คือเป็นบทวิเคราะห์ของลุงนะครับ ทีนี้เรามาดูผลกระทบระยะยาวกันดีกว่านะครับ ก็เป็นอันชัดเจนนะครับว่ามันสิ้นสุดยุคผูกขาดนะครับ คือจะสิ้นสุดโดยแท้จริงหรือไม่จริงอ่ะ เดี๋ยวดูว่ากัมพูชาไปทำงานแล้วเอาตัวรอดได้ไหมนะครับ อย่าลืมนะครับว่ากัมพูชากับไทยก็เหมือนกันในเรื่องภาษานะครับ ภาษาเนี่ยก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษพอๆกันนะครับ แต่ที่ไทยอยู่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามีรุ่นพี่ทำงานเยอะนะครับ เหมือนเรามีรุ่นพี่คอยอ่าพูดคุยกับนายจ้าง คอยเจรจากับนายจ้าง เพราะฉะนั้นเรื่องภาษาแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ และนายจ้างบางรายนะครับด้วยความที่ทำงานกับคนไทยมานานนะครับพูดไทยได้ แบบสบายเลยนะครับพูดไม่ใช่พูดไทยด้วยได้ด้วยนะครับพูดอีสานได้ด้วยพูดเหนือได้ด้วยนะครับแล้วแต่ว่าเขาทำงานกับใครนะครับเพราะฉะนั้นความผูกพันระหว่าง นายจ้างอิสราเอลกับแรงงานไทยมันจะมีมากกว่า กัมพูชาจะสามารถปรับตัวได้ไหมนะครับอันนี้เป็นข้อพิสูจน์ในระยะยาวนะครับถ้าสุดท้ายแล้วไม่มีความสามารถเท่ากับแรงงานไทยนะครับไม่ ไม่ไม่สามารถปรับตัวได้แล้วกันนะครับสื่อสารกับนายจ้างไม่ได้นะครับเพราะแรงงานไทยก็คงไม่ไปเป็นล่ามแปลให้นะครับตัวใครตัวมันว่างั้นเถอะนะครับดังนั้นนะครับถ้าเขาปรับตัวไม่ได้แล้วไม่มีความสามารถเพียงพอนะ ก็ไม่แน่อาจจะจบแค่นั้นนะครับแต่ถ้าเขาปรับตัวได้นะครับก็ต้องยอมรับว่า ก็อาจจะสิ้นสุดยุคผูกขาดนะครับก็ต้องแบ่งโควต้ากันไปอ่ะแรงงานไทยหมื่นหนึ่งทางกัมพูชา ห้าพัน นะครับแล้วว่าใครจะมากกว่ากันอันนี้ต้องดูกันยาวๆนะครับแต่ที่แน่ๆก็อย่างบอกว่าอำนาจต่อรองของไทยนะ่ะลดลงอย่างแน่นอนนะครับหากกัมพูชาเขามีประสิทธิภาพจริงอย่างที่เขาได้แจ้งให้กับผู้บริหารอิสราเอลไว้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบจุดแข็งจุดอ่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอแคปนิดหนึ่งนะ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบนะครับจุดแข็งจุดอ่อนระหว่าง แรงงานไทยกับแรงงานกัมพูชากันนะครับ แรงงานไทยเนี่ยจุดแข็งเลยก็คือด้วยความมีความชำนาญนะครับมีรุ่นพี่ถ่ายทอดความรู้ให้ตลอดนะครับทักษะเกษตรสูงเรียนรู้ได้เร็วนะครับอันนี้เป็นจุดแข็งของแรงงานไทยเลยนะครับส่วนแรงงานกัมพูชานะครับจุดแข็งก็คือเขาเป็นแรงงานใหม่พร้อมจะเรียนรู้พูดง่ายๆว่า ทางแรงงานไทยบางคนก็อาจจะแบบหัวหมอใส่นายจ้างนะครับอันนี้พูดแบบตรงๆนะ ก็คือรู้ดีอะไรไปหมดนะครับดังนั้นนะครับเขาก็มองว่าแรงงานกัมพูชาเนี่ย เป็นน้องใหม่พร้อมจะเรียนรู้สั่งอะไรก็คงทำหมดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดอ่อนของแรงงานไทยบ้างนะครับก็จะเป็นเรื่องของพฤติกรรมนะครับที่บางทีก็อาจจะรู้เยอะรู้มากนะครับ เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับเพราะว่าการร้องเรียนบางทีก็มีผลกับนายจ้างนะครับซึ่งจริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะก็คุณเอาเปรียบเราอ่ะเราก็ต้องร้องเรียนถูกไหม อ่าแล้วที่หนักเลยก็คือเรื่องยาเสพติดนะครับอันนี้ก็ มีปัญหามากเลยนะครับต้องยอมรับเลยว่าแรงงานไทยมีปัญหาเรื่องยาเสพติดค่อนข้างมากนะครับ อันนี้เป็นจุดอ่อนนะครับส่วนจุดอ่อนของทางกัมพูชานะครับก็คือต้องใช้เวลาฝึกทักษะและและเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับคือไม่ได้มีรุ่นพี่สอนนั่นแหละนะครับทุกคนก็ต้องเรียนรู้เองนะครับจะขอแรงงานไทยช่วยก็คงไม่ช่วยนะครับตัวใครตัวมันแล้วกันเนาะโอเคก็ประมาณนี้ครับลุงมองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทาง อิสราเอลจะเอาแรงงานกัมพูชาไปทำงานแทนแรงงานไทยนะครับ สรุปปิดท้ายนะครับ ก็ต้องบอกว่า มันเป็นความจริงแล้วล่ะเพราะว่าทางกัมพูชาทำ MOU อย่างเป็นทางการกับอิสราเอลเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเขาคงทยอยส่งนะครับจะเป็น พัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับจนถึงปลายปีก็ว่ากันอีกทีจะไปอยู่จุดไหนก็ว่ากันอีกทีนะยังไงนะครับทางไทยนะครับแรงงานไทยก็ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งนะคือบางทีลุงคิดว่าก็คงต้องอยู่ร่วมกันแหละนะครับ อ่าก็ ต้องดูนะครับ เรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยนะถ้าถ่ายทอดให้เขาเยอะๆนะ อีกหน่อยพอเขาเก่งเขาอาจจะมาทำงานแทนแรงงานไทยได้นะครับยังไงก็ต้องฝากแบบเห็นแก่ตัวละเพราะว่าเราเป็นคนไทยเนาะการที่เราจะไปสอนกัมพูชาให้เขามีความสามารถนะครับมันก็วันหนึ่งเขาก็จะมา ทำร้ายเราได้นะครับทำให้เราอาจจะไม่ได้ไปทำงานที่อิสราเอลอีกแล้วนะครับและในทางกลับกันนะครับพวกเราก็ต้องปรับเปลี่ยนนิสัยบางเรื่องนะครับเช่นชัดๆเลยก็คือเรื่องยาเสพติดเนาะ เลิกได้เลิกนะครับอย่าไปวุ่นวายกับมันเลยนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาความขยันอดทนซึ่งแรงงานบางคนที่เข้าไปใหม่เนี่ยอาจจะไม่มีนะครับต้องดูรุ่นพี่ไว้นะครับคุณต้องขยันอดทนในการทำงานนะครับแล้วก็หมั่นหาความรู้เพิ่มเติมนะอันนี้เป็นภาพใหม่ที่แรงงานไทยจะต้องพัฒนาไปให้ได้จุดนั้นนะครับลุงเชื่อว่าความผูกพันระหว่างนายจ้างอิสราเอลกับแรงงานไทยมีอยู่แล้วเราใช้จุดนั้นเป็นจุดจุดเด่นจุดแข็งของเรานะครับแล้วเราจะอยู่ ไปทำงานที่อิสราเอลได้ยาวๆนานๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะได้ไปทำงานที่อิสราเอลในเร็ววันนี้อย่างที่ตั้งใจและหวังไว้นะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ